สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะดูเมื่อสาวๆบ้านท่าลาดมาเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้น ปีใหญ่กว่าหมู่อะ เฮ้ยอะทักทาย ย่านหมาบ่ ถังแก๊สถังแก๊สมาปวนเปี้ยนแล้วถังแก๊สมาตรวจงาน โอ้คือจกสูงแต่
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว โอ๊ต
ไปรอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่ปีแล้วเป็นพี่หมู่เนาะ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อแม่แม่มีแต่ขอหลอกเคเลียน้ำกันเบิด <laughs> อันนี้สาวหยังก็จ้า
ขวัญใจ
โอ้น้องขวัญใจโอ้จำบ่ได้ ใหญ่ไว้อีหลี เออ อุ๋งอิง อันนี้ผู้ใดโนนี่หน้าขาวๆนี่โน <laughs> โมโมนะคะน้ำโมน้อยนะคะ
อันนี้มันเป็นน้องเนาะ ครับ บ่งามบ่กล้ามา อยากอายหมู่ ขันมาแล้ว อายหมู่เขา
เป็นหยัง
อายเลยเนาะ
คือว่าเอาลูกชายรอออกงานแน่
รออยู่แต่ว่าอยากอายหมู่
<laughs> อยากอายทำไมคนเยอะแยะ
เขาบ่บอก
โอ้
เขาจะเอารุ่น
เอาอารุ่น
3 ปี 4 ปี 5 ปี
โอ้เพิ่นให้ไปร้านก๋วยเตี๋ยว แม่โจมาบอกให้ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ปีเขาบ่เอา
โอ้ จ้า ไปไป
น้ำหนาเลยน้ำหนาน้ำหนา รวมแก๊งเด็กๆนะคะ เขาจะได้เมิดมูนี่ไปแห่งานเจ้าภาพประทับใจแห้ง
ไปแห่งานนี่จักสิจังใดล่ะเด้อ
เจ้าภาพนี่ประทับใจแห้ง
รุ่นใดนี่เขาเอิ้นรุ่นนี้หยังนี่รุ่นเจี๊ยบบ่ รุ่นเจี๊ยบรุ่นเจี๊ยบ
มามามา
รุ่นเจี๊ยบเพิ่นว่า
เพิ่นสิทาแล้วเพิ่นสิได้เลิกแห่แล้ว
ไปเร็วได้เฮเร็ว หุ่นนางล่ำเพิ่นเห็นบ่อุ้มไปล่ำน้ำเพิ่นเด้อ นางล่ำนางล่ำพ่อใหญ่เต็มผ่าผ่าผ่า ดึงผ่าลงดีๆ <laughs> สาวน้อยบ้านตาติดมาน้ำแกงบ้านตลาดว่าสัน โอ้ยถังแก๊สเอ้ยยังตะขึ้นรถไปในเขาอยู่ เออไปไป
เอาเส้นลิงได้
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นางรำของเราสวยมาก นะโมนี่เจอผู้สาวบ่ได้เลยนะโมนี่ เอ๊ะ อุ้ยคุณยายคุณยายสวยจังเลย คุณยายวันนี้ดอกไม้แดง สวยมากคุณยาย
น้อยก็มาคือกันนี่ตั้งบ่แต่แค่เด็กน้อยตั้งย่างได้ก้นแม่นบ่
อัน รอยายเลยเด้อว่าสัน
เพิ่นว่าเอาแต่เด็กน้อยนี่
อุ้ยคิวนี่ คิวบ่มีย่ำตกเลยคิวนี่
ยายอะอย่างสวยเลยนะคะ
พี่ว่าพ่อยพี่ว่าพ่อยโอ้ยพี่บัวลอย
พี่บัวลอย
<laughs> พี่บัวลอย เอ้ยบัวลอย หืม
รถเขา
ขวางทางเต็มทางเลยอะอุ้ยอ้อยเจ้าไปได้บ่ล่ะเด็กน้อยข่อยดึงเด้อ
เอ้ยร้อยอ้อยเพิ่น
เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไร่ก่อนเด้อเพิ่นมันจะได้ผู้เน็ตข่อย เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งใหม่
ของข่อยเวลาไล่ข่อยสิไล่ได้บ่น้อเน็ตนี่น้อ ออกนอกบ้านยามใดไล่บ่ได้เลยเด้เน็ตเพิ่นนี่
บ่ค่อยดีแฮงมันบ่เสถียร อะไรหลายนาทีแล้วล่ะ
โทรศัพท์ไปเอามาอยู่
ยังบ่ได้เอามาประเทศจังได๋
สองสาวเฮียงกันดีแต่ว่า
ว่าตามว่าสิให้อะไรเขาเอามอไซค์ขี่ไปข้าวเดียวอันนี้สร้างมันผ่ามันบ่ยากดอก
สวยแพ็คคู่
มันบ่เลื่อน
แก๊งบ้านทลาดนะคะเอามือนี่เพิ่นแห่นี่มีแต่บ้านทลาดตัวนี้อุ้ย ขบวน
ว่าจะได้บ้านตะกลางบ้านหนองบัวกัน
เอาเพิ่นมานำเฮาเพิ่นก็เป็นบ้านเดียวกันกับเฮาเหมือนล่ะเนาะ เอ้ยคันเอาใบเขามาสิเป็นจังไดวะ <laughs> แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่ติเนาะ ฉันเอาใบเขามานี่ แต่แหลนแต่หุ่นบัดนี้ย่างไปอยู่เทียบกับพี่เม่แล้วอู้สูงซ้ำพี่เม่เลยว่ะ7 กับ 10เอ้ย9 กับ 17 ปีนะคะสูงเท่ากันเลย
ตามกันหมดเลย
ถ่ายคลิปก่อนจักหน่อย มื้อวานได้ลบทิ่มเนาะแดงจึ้งคืน
อันส่ง74กลับบ้านละบ่ ฮะ เจ้าส่ง74กลับบ้านละบ่74กลับบ้านแล้ว แม่นบ่มื้อแลง74ยังสิมาใหม่ติมื้อแลงมันมีอีกอยู่ติ
กินน้ำโคกเหมือนอังทองไปนอน
พ่อใหญ่หูเมาน้ำโคกหมู่บ้าน เออพ่อใหญ่หูไปก่อน
สาวอุ้มย่างออกหน้าเธอเลยเธอเลยอยู่พี่น้อง
โอ้ย ไอ้นั้นจะเพิ่งไหน ไอ้เพื่อนโคเจ้าไอ้โคเก่งโคเก่งกินน้ำก็อยากกินหมู วันละจานน้ำหมูเองมันบ่น้ำเลย
<laughs>
น้ำมนต์โต โอ้ยชุดผู้ใดขาผู้ใดหลุดนั่น
ขาข่อย ขาข่อย
ขาหลุดขา
ขาปีใหม่อยู่น้ำพี่แม่จ๋า
ขาหลุด
อยู่น้ำพี่แม่จ๋าพี่แม่จ๋าถือให้อยู่นั่น
บ่ทันได้ออกล่ำทางไหนเลยขาหลุดน่ะ
ขาหลุดแล้ว
พี่แม่จ๋าถือไปให้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เบิ่งยางเพิ่นหูทางนะเพิ่นออกมาเขาเตลิดเตลิดยางได้ก้นเขาบ่ได้แม่นบ่
คงไม่ทัน คงไม่ทันดูช้างแห่อ๋ออันนี้เราจะไปตั้ง
โอ้ยมีคนถามคุณยายบ่เนาะ
กำลังจะเดินไปตั้งขบวนนะคะ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
คุณยายคัดถ่าย
สาวเหลือหน่อย สาวเหลือหน่อยเพิ่นก็ให้อยู่ไทยยังสั่นละสาวเหลือหน่อย
โอ้ยพ่อใหญ่อูดแปวโดนมาถ่ายซึ่งว่ามีโดนมาถ่ายโดน
เนาะ
บินถ่ายทั้งเครื่องนี่แม่
ถ่ายเป็นบ่เยอะ
เอามาเล่นเนี่ยเอามาเล่นเนี่ยพี่พูดเอามาเล่นเนี่ย
โดนเล่าหน่อยพอดีโดน
แน่นอนโอ้ยโดนจนมันเด่นหมด
อ๋อโดนเดี๋ยวมันบินมาง่ายจังได๋เจ้าบ่ได้ลงทะเบียนเจ้า
บ่เป็นหยังดอกบ่ได้อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้สนามบินแม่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 
อืม
มองตั้งดี
ยังเป็นปีงามแห้ง
จำบ่ได้ติ งามยศย่อยตัวไปบ่ทันได้ฮอดไสถอดถุงขาเหรออ้อยอุ้มอ้อยอุ้มอ้อยอุ้มอุ้มอ้อยอุ้มหืมโอ้ยหิวแห้งขอเหล้าจังหน่อยแน่ เก็บอุ้ยโทรศัพท์ตกเก็บแม่เก็บแม่
โทรศัพท์ตก
เก็บได้โทรศัพท์เอาเฮาต้องเอาแนวไปแลกเอาเด้อ
เจอรถมาเหยียบ
ต้องเอาแนวมาแลกเอาว่าซั่น
เนี่ยมาแลกเอาเลย
เปล่าแห้ง
เด็กน้อยพอท่านผ่านมาเด็กน้อยผ่านมาอีกไปหากระเป๋า
เอ้ยเด็กหน่อยฝ่าวน้ำอ้อยโอ้ยคุณยายเอ้ยท่านหมูบ่น้อคุณยายท่านหมูบ่น้อคุณยายเอาหยาดกันละบัดนี้หยาดอ้อยกันละบัดนี้เอาเอารุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วโอ้ยคุณยายโดนอุ้ยตัวอะไร ตัวอะไรวะฮะตัวอะไรวะอุ้ยอะฮะเป็ดน้อยเหรอ
แก้บนค่ะแก้บน
จะไล่โอ้แก้บนส่วนล่างไม่แก้ใช่ไหมอ๋อ
แก้บนเดี๋ยวอะไรนะตาจะเป็นกุ้งยิง
แก้บนจริง ๆ ค่ะ
ทำไมมี QR code
<laughs> แก้บนของแท้ไปหากางเกงมาจากไหนนี่ได้ทีมเดียวกันเลย
นายโจ้ซื้อมา
เอาแล้วเอาแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นตีกันแล้ว
เป็นงานเขาใส่ชุดให้ดีหมู่เฮาเรามาตอนสวยงาม
ดีนะบ่เจอลมหนาวอ่ะเจ้าหัวแต่เจอลมหนาวหลังคักเลยเด้อนี่ เป็ดน้อยค่ะเป็ดน้อย
บ่ใหญ่ขนยังเหลืองอยู่
โอ้ขนยังเหลืองอยู่ เอ้า มื้อเช้าคือบ่แม่นคนนี้ค่ะ ฮะ มื้อเช้าคือบ่แม่นคนนี้ค่ะ
สวยค่ะสวยอันนี้ก็สวย
ผู้ลังคนก็อยู่ในเตานะคะคนดังค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ
ตีห้าตีสี่ตีห้า
โอ้
ชุดค่ะชุดสวยมากเลยนะคะ
มาจ้า
หนักกี่บาทคะ
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้น่าจะแค่35 บาทค่ะ
<laughs> ราคาใช่ไหม
เริ่มลอกแล้วค่ะเริ่มลอก
ราคานะคะ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
โอเค
ยืมไปจำนำแม่จำนำแม่
สาวแม่ตักนะนี่
อ้าวเอาแล้ว
งานเขาเลยเจ้า
โอ้ยแม่แม่เบิ่งคลิปนี้สิเป็นจังไดเนาะเบิ่งซี่แพ็คแต่ละคนเต้นี่หูสึกว่า ขึ้นพี่ชื่นก็บ่ได้ละเด้อนี่เด้อ
ข้างหลังว่าเป็นปีกาปีแก้นเลย
<laughs> แขนอันตันอยู่โอ้ย
ร้านเจ้าอยากเป็นของให้หมด
กางเกงอิ่มแล้วยังว่ากางเกงนั่นอิ่มแล้ว แขนก็มูอีหลีตัวล่ะ ว่าแมนพี่อ่อนบ่แมนเด้อนี่พี่เต้เด้อแขนก็มู <laughs> ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า คนงามใส่อะไรก็งามเพิ่นว่า ได้ล่ะพี่ปีอยู่ปองใดล่ะ ตอนนี้มารอตั้งขบวนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆบ๊ายบายจ้า